นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าว่าพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชก พึงถามอย่างนี้ว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลายธรรมทั้งปวงมีอะไรเป็นมูล มีอะไรเป็นแดนเกิด มีอะไรเป็นสมุทัย มีอะไรเป็นที่ประชุมลง มีอะไรเป็นประมุข มีอะไรเป็นใหญ่ มีอะไรยิ่งกว่า มีอะไรเป็นแก่นสาร เธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงพยากรณ์แก่อัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นว่าอย่างไร ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ธรรมแห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย มีพระผู้มีพระภาคเป็นมูล มีพระผู้มีพระภาคเป็นผู้นำ มีพระผู้มีพระภาคเป็นที่พึ่งอาศัย ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ขอประทานพระวโรกาส ขอเนื้อความแห่งภาษิตนี้จงแจ่มแจ้ง กับพระผู้มีพระภาคเถิด ภิกษุทั้งหลายได้ฟังต่อพระผู้มีพระภาคจักทรงจำไว้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าเช่นนั้น เธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ภิกษุเหล่านั้นทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้าว่าพวกอัญญเดรัจฉีปริพาชก พึงถามอย่างนี้ว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ธรรมทั้งปวงมีอะไรเป็นมูล มีอะไรเป็นแดนเกิด มีอะไรเป็นสมุทัย มีอะไรเป็นที่ประชุมลง มีอะไรเป็นประมุข มีอะไรเป็นใหญ่ มีอะไรยิ่งกว่า มีอะไรเป็นแก่น เธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงพยากรณ์แก่พวกอัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ว่า ดูก่อนอาวุโสทั้งหลาย ธรรมทั้งปวงมีฉันทะเป็นมูล มีมนสิการเป็นแดนเกิด มีผัสสะเป็นสมุทัย มีเวทนาเป็นที่ประชุมลง มีสมาธิเป็นประมุข มีสติเป็นใหญ่ มีปัญญาเป็นยิ่ง มีวิมุตติเป็นแก่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายถูกถามอย่างนี้แล้ว พึงพยากรณ์แก่อัญญเดรัจฉีปริพาชกเหล่านั้นอย่างนี้ ในบทว่า ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าขอประทานพระวโรกาส ขอเนื้อความแห่งพระสิทธินี้จงแจ่มแจ้งกับพระผู้มีพระภาคเถิด บทนี้มีความหมายว่า ผู้เปิดธรรมที่ถูกปิด เป็นการหงายของที่คว่ำก็คือ อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นแล้วใครๆจะกล่าวว่าเปิดธรรมที่ปิดนั้น ผู้หวังประโยชน์ตนจะตั้งไว้ในอปริหานิยธรรม เพื่อความเจริญโดยส่วนเดียว ในธรรมหมวด6ทรงจำแนกเวทนาว่า บุคคลอาศัยจักษุและรูปเกิดจักษุวิญญาณ ความประจวบของธรรมทั้งสามเป็นผัสสะ เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา จำแนกในขันธ์ห้าส่วนของเวทนาว่า เวทนาเกิดแต่จักขุสัมผัส ในบทจำแนกปฏิจจสมุปบาท เวทนาหกหมวด คือ จักขุสัมผัสสจาเวทนา สลายตนะวิภังคสูตร ทรงจำแนกอายตนะภายในหก อายตนะภายนอกหก วิญญาณหก ผัสสะหก ส่วนเวทนาไม่ปรากฏ แต่ทรงจำแนก ความนึกหน่วงของใจ18 ทางดำเนินของสัตว์36 ส่วนแห่งเวทนาที่ยกมานี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งในเวทนาทั้งหลายที่ทรงจำแนกไว้ เวทนาที่ทรงจำแนกไว้ เวทนาเหล่านั้นใช้บทพยัญชนะในหลากหลายบท แต่บทเหล่านั้นต่างที่บทพยัญชนะเท่านั้น โดยอรรถะแล้วเป็นธรรมอย่างเดียวกัน อรรถะอย่างเดียวกันที่มีผัสสะเป็นสมุทัย นั่นคือเวทนากับบทพยัญชนะที่ต่างกันเหล่านั้นต้องกำหนดรู้ว่าพยัญชนะเหล่านั้นต่างมีที่มา เพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ด้วยเหตุว่าองค์ธรรมเหล่านี้เป็นอริยสัจ ความเป็นอริยสัจเป็นบทธรรมที่สลับซับซ้อน การจะรู้แจ้งแทงตลอดทรงให้เรา สมาทานคือตั้งไว้ ด้วยศีลสมาธิและปัญญา แต่ด้วยเหตุว่าชีวิตที่ยังต้องดิ้นรนมีหน้าที่การงาน ต้องรับผิดชอบต้องทำมาหากิน การจะตั้งไว้ ด้วยศีลสมาธิและปัญญานั้น ไม่ง่ายนัก อย่างไรก็ดีอปริหานิยธรรม7ประการ เป็นบทที่ว่าด้วยการใช้ชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันที่เราต้องอาศัยอยู่ในโลก ในประเทศ ในจังหวัด ในอำเภอ ในหมู่บ้าน ในสังคม ร่วมกันกับเพื่อนมนุษย์ ชีวิตประจำวันหากเราตั้งไว้ ซึ่งอปริหานิยธรรม นับได้ว่าเป็นการสร้างเหตุ สร้างเหตุอันจะทำให้เราเข้าถึงศีลสมาธิและปัญญาได้โดยไม่ยากนัก อปริหานิยธรรมเป็นการใช้ชีวิตประจำวัน ชีวิตจริงในชีวิตประจำวันของพวกเรา ชีวิตประจำวันทรงให้เราอยู่กับปัจจุบัน หมายถึง เราทำอะไรอยู่ก็ให้เราเคารพ ยึดถือกฎระเบียบ กฎหมายข้อบังคับที่มีอยู่ณปัจจุบัน ของสถานที่ที่เราอยู่อาศัย ในข้อที่3ไม่บัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่มีอยู่ แต่ถ้าหากว่าต้องการจะบัญญัติต้องการจะเพิกถอน ก็ให้กระทำได้ด้วยการประชุมพร้อมกัน เลิกประชุมพร้อมกัน และกระทำกิจพร้อมกัน การตั้งไว้ ซึ่งอปริหานิยธรรม เรียกตามภาษาบ้านเรา เป็นการขจัดความเห็นต่าง ความเห็นต่างในหมู่ปุถุชนเป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีอย่างแน่นอน และความเห็นต่างเหล่านี้เป็นที่มาของเรื่องราว เป็นคดีความฟ้องร้องกัน การฟ้องร้องเป็นคดีความ ถ้าเป็นภิกษุก็อาจเข้าข่ายอาบัติปาราชิกก็เป็นได้ ผู้เป็นบัณฑิตจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ไม่นำบทบัญญัติข้อบังคับกฎใดๆ ที่เป็นอดีตมาเป็นข้อขัดแย้งในปัจจุบัน และไม่นำปัจจุบันเป็นเงื่อนไขในอนาคต ภัยไม่ว่าชนิดใดๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นแต่คนพาลไม่ใช่เกิดขึ้นแต่บัณฑิต อุปัทวะไม่ว่าชนิดใดๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นแต่คนพาล ไม่ใช่เกิดขึ้นแต่บัณฑิต อุปสรรคไม่ว่าชนิดใดๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นย่อมเกิดขึ้นแต่คนพาล ไม่ใช่เกิดขึ้นแต่บัณฑิต อีกบทหนึ่งที่เราควรทราบ ที่ทรงบัญญัติในมหาศีลว่าด้วยติรฉานวิชา ภาษาบ้านเรา มีเส้นตรงสองเส้นมีห่างเท่ากัน เส้นตรงสองเส้นห่างเท่าๆกันเราเรียก เส้นสองเส้นนี้ว่าเป็นเส้นขนาน คือไม่มีโอกาสที่สองเส้นนี้จะบรรจบกัน สองเส้นนี้จะไม่มีโอกาสได้เจอกัน แต่จะเป็นเส้นขนานกันตลอดไป คู่ขนานหมายความว่าปฏิบัติหรือกระทำควบคู่กันไป พร้อมๆกัน กิจสองอย่างหรือมากกว่ากระทำปฏิบัติควบคู่กันไปพร้อมๆกัน ติรฉานวิชาดังที่ปรากฏในมหาศีล เป็นกิจเป็นการกระทำเป็นการประกอบเป็นอาชีพของมวลมนุษย์ มวลมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ ทำมาหากินเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิต เป็นการกระทำประกอบปฏิบัติควบคู่กับโลก มีโลกก็ต้องมี ดิรัจฉานวิชา ก็แต่ว่ามีสมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกเลี้ยงชีวิต ด้วยการฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาไม่ต้องทำมาหากินก็มีกิน เมื่อมีกินแล้วแต่ก็ยังประกอบเลี้ยงชีพ ด้วยการกระทำติรัจฉานวิชา ชาวโลกไม่ทำก็ไม่มีกิน แต่สมณพราหมณ์ไม่ต้องทำก็มีกิน ยังประกอบติรัจฉานวิชาด้วย ส่วนตถาคตและภิกษุในธรรมวินัยนี้ฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วเว้นขาดจากการประกอบติรัจฉานวิชา หมายถึงฉันแต่โภชนะที่เขาให้จะไม่ประกอบติรัจฉานวิชา ชาวโลกไม่ทำก็ไม่มีกิน สมณพราหมณ์ไม่ทำก็มีกินแต่เมื่อมีกินแล้วก็ยังประกอบติรัจฉานวิชาด้วย ส่วนตถาคตและภิกษุในธรรมวินัยฉันโภชนะที่เขาให้เว้นขาดจากการประกอบติรัจฉานวิชา สาธุ